เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้โลกดิจิตอลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเบื้องหลังมันทำงานกันยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสภาษาลับของอินเทอร์เน็ต ด้วยการติดตามการเดินทางของข้อมูลชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่งกันครับ คือทุกครั้งเลยนะ ที่เรากดส่งข้อความเล่นโซเชียลมีเดียหรือทำอะไรก็ตามบนโลกออนไลน์ เบื้องหลังการคลิกง่ายๆ แค่แป๊บเดียวเนี่ย มันคือกระบวนการที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากเจ้าสิ่งเล็กๆ ที่เราเรียกว่าแพ็กเกจข้อมูลนี่แหละ และในวันนี้เนี่ยเราจะมาตามติดการเดินทางของเจ้า Data Packet กันครับ ว่าจะผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ตั้งแต่การกำเนิด หาที่อยู่ เลือกเส้นทาง จนไปถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เพื่อให้อุปกรณ์เป็นพันๆล้านชิ้นทั่วโลกเนี่ย มันคุยกันรู้เรื่องได้ มันก็ต้องมีภาษากลางที่ทุกเครื่องเข้าใจตรงกันถูกไหมครับ ในโลกของ network เนี่ย เราเรียกภาษากลางที่ว่านี้ว่าโปรโตคอลครับ ใช่เลยครับ โปรโตคอลเนี่ยมันก็เหมือนกับไวยากรณ์กับคำศัพท์ของอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ มันเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่วิธีการจัดรูปแบบข้อมูล ไปจนถึงวิธีเช็คว่าข้อมูลที่ส่งไปเนี่ยมันถึงปลายทางเรียบร้อยดีไหม เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าคอมพิวเตอร์ที่อยู่คนละซีกโลกเนี่ยจะสามารถคุยกันรู้เรื่องได้จริง ๆ ทีนี้เพื่อจัดระเบียบไอ้กระบวนการที่มันซับซ้อนแบบนี้เนี่ย เหล่าวิศวกรเขาก็เลยสร้างโมเดลมาตรฐานขึ้นมาครับ เรียกว่า OSI Model ซึ่งมันจะแบ่งการสื่อสารออกเป็นชั้น ๆ หรือ layer นั่นเอง ในวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ layer หลัก ๆ ที่สำคัญสำคัญที่ทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยเดินทางจากจุด A ไปจุด B ได้สำเร็จ ตั้งแต่ชั้นกายภาพอย่างพวกสายเคเบิลไปจนถึงชั้นที่คอยจัดการเรื่องที่อยู่แล้วก็เส้นทางครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มการเดินทางของแพ็กเกจข้อมูลกันที่ชั้นแรกสุดกันเลย นั่นก็คือชั้น Physical Layer ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Physical มันก็คือทุกอย่างที่จับต้องได้นั่นเอง เป็นจุดสตาร์ทเลยนะ ที่ข้อมูลของเราจะถูกแปลงให้เป็นสัญญาณเพื่อส่งออกไป แน่นอนครับ การเดินทางเนี่ยมันก็เริ่มต้นที่อุปกรณ์ของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กัน ข้อมูลก็จะถูกส่งต่อไปยังอุปกรณ์ network อย่างพวก Access Point Switch แล้วก็เราเตอร์ เพื่อเตรียมตัวออกเดินทางสู่โลกอินเทอร์เน็ตอันกว้างใหญ่ แล้วข้อมูลของเราเนี่ยมันจะเดินทางออกจากเครื่องได้ยังไงบ้าง ก็มีหลายวิธีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสียบสายแลนที่ใช้มาตรฐานอีเทอร์เน็ต หรือจะเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่าน Wi-Fi ที่เราคุ้นเคยกันดี หรือถ้าอยู่นอกบ้านก็ใช้ Data มือถืออย่าง 5G ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยก็คือช่องทางกายภาพแรกสุดของการเดินทางนั่นเองครับ โอเค พอข้อมูลของเราเข้าสู่เครือข่ายได้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าต้องไปที่ไหน นี่แหละครับ คือหน้าที่ของ layer ที่ 3 หรือ Network Layer ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนกับพี่ไปรษณีย์เลยครับ คือคอยจ่าหน้าซองให้กับข้อมูลของเรานั่นเอง คืออย่างนี้ครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะที่ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า IP address มันคือเลขที่อยู่เฉพาะตัวของเครื่องนั้นๆ ที่ทำให้เครือข่ายทั่วโลก สามารถส่งข้อมูลไปหาอุปกรณ์เครื่องนั้นได้แบบเป๊ะๆ ไม่ต่างอะไรกับบ้านเลขที่เลยครับ ที่ทำให้บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายมาถึงบ้านเราได้ถูกคน แล้วคำถามคือเราได้ IP address มาจากไหน สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อุปกรณ์ของเราจะได้ IP มาแบบอัตโนมัติ จากระบบที่เรียกว่า DHCP ครับ แต่ว่าสำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญมาก ๆ อย่างพวกเซิร์ฟเวอร์เนี่ย วิศวกรเน็ตเวิร์กเขาจะต้องกำหนด IP address แบบตายตัว หรือที่เรียกว่าแบบ manual หรือ static เพื่อให้ทุกคนบนโลกเนี่ยสามารถเชื่อมต่อไปหาเซิร์ฟเวอร์นั้นได้ตลอดเวลาไงครับ โอเค มาถึงตรงนี้ แพ็กเกจข้อมูลของเรามีทั้งที่อยู่ต้นทางและปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปใน layer ที่ 4 หรือ Transport Layer ก็คือการตัดสินใจว่าจะส่งข้อมูลก้อนนี้ไปแบบไหนดี จะเน้นแบบชัวร์ๆถึงแน่นอน หรือว่าจะเน้นส่งให้เร็วที่สุด ตรงนี้มีสองทางเลือกหลักๆ ครับ เหมือนเลือกว่าจะส่งของแบบไหน แบบแรกคือ TCP อันนี้จะเหมือนส่งพัสดุแบบลงทะเบียนเลยครับ คือมีการเช็คทุกขั้นตอน เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลทุกชิ้นเนี่ยไปถึงครบถ้วน แล้วก็เรียงลำดับถูกต้องเป๊ะๆ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับการเปิดหน้าเว็บหรือดาวน์โหลดไฟล์ ที่ความสมบูรณ์แบบ 100%เนี่ยสำคัญที่สุด ส่วนอีกแบบคือ UDP ครับ อันนี้จะเหมือนการส่งโปสการ์ด คือเน้นส่งให้เร็วที่สุดไว้ก่อน ไม่มีการมานั่งเช็คอะไรมาก ซึ่งก็จะเหมาะกับการสตรีมวิดีโอหรือเล่นเกมออนไลน์ ที่ความเร็วเนี่ยสำคัญกว่าการที่ข้อมูลจะตกหล่นไปบ้างนิดๆหน่อยๆครับ และแล้วหลังจากที่เดินทางฝ่าฟันข้ามเครือข่ายมา ในที่สุดข้อมูลของเราก็มาถึงเซิร์ฟเวอร์ปลายทางจนได้ครับ พอมาถึงที่นี่ปุ๊บ กระบวนการทั้งหมดก็จะย้อนกลับ คือข้อมูลจะถูกแกะกล่องผ่าน layer ต่างๆ เพื่อให้แอปพลิเคชันที่รออยู่ปลายทางเนี่ยเข้าใจได้ว่านี่คือข้อมูลอะไร ใช่แล้วครับ ประเด็นสำคัญก็คือ พอมาถึงฝั่งเซิร์ฟเวอร์แล้ว กระบวนการทั้งหมดมันจะทำย้อนกลับ ไอ้ข้อมูลที่ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ ตอนส่งมาเนี่ย ก็จะถูกนำมาประกอบร่างกันใหม่ ถอดรหัส จัดรูปแบบ แล้วก็ส่งมอบให้กับแอปพลิเคชันที่ร้องขอได้แบบเป๊ะๆ อย่างเช่น ซอฟต์แวร์ที่รันเว็บไซต์ Facebook อยู่นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับ เราได้เห็นการเดินทางทั้งหมดแล้วนะ ทีนี้เรามาสรุปภาพรวมของเส้นทางนี้กันอีกสักรอบดีกว่าครับ ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เมื่อเรากดส่งบนหน้าจออุปกรณ์ของเรา ข้อมูลก็จะถูกแปลงเป็นสัญญาณ แล้วก็ถูกส่งผ่าน Wi-Fi หรือสายแลนไปยังเราเตอร์ที่บ้านของเรา จากนั้นก็ออกเดินทางผจญภัย ไปในโลกอินเทอร์เน็ตอันกว้างใหญ่ไพศาล โดยมี IP address เป็นเหมือน GPS คอยนำทาง และในที่สุดก็เดินทางไปถึงเซิร์ฟเวอร์ปลายทางได้อย่างปลอดภัย เพื่อให้ข้อความของเราได้ถูกอ่าน หรือการกดไลค์ของเราได้รับการบันทึกนั่นเองครับ และสิ่งที่มันน่าทึ่งที่สุดก็คืออะไรทราบไหมครับ คือกระบวนการทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันเกิดขึ้นเป็นพันๆล้านครั้งในทุกๆวินาทีทั่วทุกมุมโลกเลยนะ มันเป็นระบบการทำงานที่ทั้งซับซ้อน แต่ก็มีประสิทธิภาพแบบไม่น่าเชื่อจริงๆ
ต้องบอกว่าโมเดลการสื่อสารที่เราดูกันวันนี้เนี่ยมันเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถูกสร้างขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วด้วย แต่พอเทคโนโลยีมันก้าวไปข้างหน้าแบบไม่หยุดยั้ง มันก็น่าคิดนะครับว่าในอนาคตเนี่ยการเดินทางของข้อมูล มันจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนกันนะ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการอธิบายในครั้งนี้ค่ะ